สวัสดีวัยรุ่นแต๊แว๊ดทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ARMDUN ในคลิปนี้เราก็จะมาอยู่กับ Abyss patch 5.1 กับพากย์นรกโดยผม ARMDUN เหมือนเดิมนะครับ Abyss 5.1 รอบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตึงใช้ได้อยู่ครับสำหรับ 4 ดาวรวนด้วยความที่มันยกขโยงมากับมอนที่มีโล่ห้องล่างครับก็เลยทำให้ทีม 4 ดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนแกงแต่ก็ไม่เป็นไรครับพอที่ยังจะรอดอยู่ถึงแม้ว่าจะหนังชีวิตไปหน่อยก็ตามสำหรับคนที่ของไม่เยอะตัวละครไม่เยอะรอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องสู้ชีวิตกันหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็สู้ๆเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะไปพากย์นรกบวกกับแนวทางในการแพ็คมอนหรือวิธีการสู้มอนต่างๆกันเลยครับแต่ก่อนจะไป OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่นเกมชินที่ลดแรงกระจุยกระจายบริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน UID และ ID Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย100%อย่าลืมไปเติมเกมกับ OverTopup Up Up สำหรับใครที่สนใจ ID ดองโร เราขอแนะนำตูมตามช็อป ร้านขาย ID ดองโรที่คุณกำเงินมาแค่ 10 บาท ก็มีโอกาสได้ลุ้นรับ ID ที่มี 15,000ถึง60,000 เพชร ระบบเติมเงินง่ายๆ ผ่านธนาคารและ True Wallet เติมเสร็จอย่าลืมบอกว่ามาจาก ARMDUN เพื่อให้ยูล่าได้มีข้าวกินอีกต่างหาก อย่ามัวรอช้าเดี๋ยว ID หมด แล้วมาสุ่มกันเยอะๆนะครับผมหงุดหงิดจากรอบที่แล้วมอนง่ายเกินรอบนี้พี่หมีแกจัดมาหนักเลยครับเปิดมาถึงเจอกับนกไฟ ผมก็ไม่พูดล่ำทำเพลงครับวิ่งมาทางหลังห้องแล้วก็ set ulti ตรงหลังห้องเพื่อให้นกมันกระโดดลอยลงมาเหยียบหัวเราการที่เราทำแบบนี้จะทำให้เราสามารถแพ็คนกเข้ากับแมงป่องที่จะเกิดในรอบต่อไปได้ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราฆ่านกตายตรงนี้เราก็จะได้ตีแมงป่องเลยทันทีแบบไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาให้เสียเวลาและในจังหวะที่ผมจะวาง ulti ของรูมีนอีกรอบนึงครับไอ้เจ้านกตัวนี้มันมองแล้วบอกเฮ้ยไอ้นั่นมันดอกบัวนี่หนักขอเตะสักหน่อยละเรียบร้อยครับดอกบัวผมระเบิดกลายเป็นไฟไปจังหวะนี้ผมโคตรปวดใจครับแต่ไม่เป็นไรครับไอ้นกมันลอยขึ้นไปข้างบนแล้วพอมันลอยขึ้นไปข้างบนมันจะใช้ skill ulti ใส่เราครับพร้อมเรียกลูกแก้วออกมาไอ้ลูกแก้วนี่ถ้าเกิดว่าเราไปตีด้วย skill ธาตุหรือว่าธาตุต่างๆนะครับจะทำให้เราได้พลังมาครับพอเราได้พลังมาปุ๊บเราจะตีมันระเบิดไปเลยแบบนี้ครับถ้ามันไม่ตายมันก็จะลงไปนอนให้เราตีฟรีแล้วพอมันตายปุ๊บแมงป่องก็จะเกิดขึ้นมาให้เราตีเลยทันทีบอกเลยว่าไม่ต้องวิ่งให้เสียเวลาครับแล้วก็เหมือนกันครับสำหรับแมงป่องเราก็ใช้ skill ต่างๆนานานะครับบวกกับหลบมันไปด้วยซึ่งทีมที่ผมใช้ก็เป็นทีม Hyper Bloom ทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องเล็งอะไรมากเพราะว่าลูก Hyper Bloom เนี่ยมันเป็นจรวด สอยตูดมอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดนชัวร์ๆผมก็เลยแค่มีชีวิตให้รอดแล้วก็ใช้ skill ให้มันทำลูกมะเฟืองเพื่อปิด Hyper Bloom อย่างเดียวก็พอไอ้เจ้าแมงป่องตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามันเลือดถึง cap ประมาณนึงแล้วมันจะเรียกใช้ skill ulti ครับซึ่ง skill ulti ของมันก็จะทำการเรียกลูกแก้วออกมาเหมือนเดิมเวลาเราตีลูกแก้วมันปุ๊บมันก็จะทำการโดน damage แล้วก็ทำให้เราได้ตีมันฟรีแต่อันนี้ก็คือผมตีมันปุ๊บแล้วมันตายไปเลยภาพก็เลยตัดแบบนี้นั่นเอง แล้วก็มาต่อที่ห้องหนึ่งครึ่งหลังครับผมห้องนี้บอกเลยว่าโคตรปวดหัวสำหรับมอน3 wave มันจะให้ไอตัววิชแชทนี่มาทำไมก็ไม่รู้ตีแล้วก็แยกออกจากกันโคตรน่ารำคาญเลยผมก็เลยต้องใช้ตัวรวบอย่างเฮโซบวกกับฟารุซานเข้าด้วยกันครับแล้วก็ต่อยไป160,000จังหวะนี้ด้วยความแค้นแล้วก็เอาคารุซานออกมารวบอีกทีมชอบแยกกันนักใช่ไหมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีตัวรวบไอ้2ตัวนี้โคตรหนังชีวิตเลยครับแล้วก็จบกันไปด้วยหมัดเฮโซความแค้น1ทีเลือดเหลือนิดเดียวกูตีไป100,000แล้วก็มาถึง wave ที่2ครับ wave ที่2เราจะทำการเจอกับเซลล์ธาตุหินซึ่งไอ้2ตัวนี้มันจะมี skill ที่สามารถเรียกโล่ธาตุหินออกมาโจมตีเราได้รุนแรงได้ครับแต่ว่ารอบนี้ผมโชคดีไม่เจอตอนมันเรียกโล่ทั้ง2ตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเจอแบบนี้เนี่ย ปลว่าคุณโชคดีเหมือนผมนั่นเองแต่ถึงแม้ว่ามันจะเรียกโล่ออกมาก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามันก็แค่มี damage ที่รุนแรงขึ้นเฉยๆส่วน damage ที่เราทำใส่มันเนี่ยก็ยังคงแรงเท่าเดิมอยู่ครับมันเรียกโล่ไม่ได้ทำให้มันถึกแต่อย่างใดเพียงแต่ว่ามันจะไม่โดน CC แล้วก็มันตีเราแรงครับประมาณนี้เราก็พยายามตีพยายามแพ็คมันให้อยู่ใกล้ๆกันเพื่อทำ damage ไปพร้อมๆกันครับอย่าอยู่ตรงกลางนะถ้าอยู่ตรงกลางมันจะแยกกันแต่ว่าที่เห็นก็คือผมอยู่ตรงกลางจนอีกตัวหนึ่งมันตายไปแล้วผมก็เลยสบายหน่อยตีตัวนี้ตัวเดียวแต่ตัวสุดท้ายแล้วก็เจอกับ wave 3ครับผม wave 3เราจะเจอกับทหารหินนะครับไอ้2ตัวนี้แพ็คยากมากนะครับวิธีการแพ็คของผมก็คือผมจะเดินไปตีอีกตัวหนึ่งเพื่อให้อีกตัวหนึ่งมันตีผมแล้วก็จังหวะที่มันตีผมผมจะวิ่งไปหาอีกตัวหนึ่งเพื่อให้อีกตัวหนึ่งตีผมเหมือนกันพอมันออกท่าตีเราพร้อมกันทีนี้มันจะขยับมาหากันครับประมาณนี้ฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีดาบใหญ่ก็คือคุณตีไปเลยครับเพราะว่าพอโล่มันแตกปุ๊บมันจะลงไปนอนแล้วก็ลดเกราะให้เราได้ตีแรงเพิ่มขึ้นด้วยแต่อันนี้ผมไม่ได้มีดาบใหญ่ไงผมแบบว่าต้องใช้ทีมนี้จริงๆไม่งั้นไม่ทันเวลาสำหรับตัว4ดาวล้วนเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องใช้วิธีแพ็คแบบนี้ครับก็ค่อนข้างหนังชีวิตอยู่นะครับบอกตรงเพราะว่าต้องวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ผมจบไปในวิสุดท้ายด้วยครับเฮโซก็ยังเตะไม่ติด cri ผมและหัวจะปวดกับอัตรา cri เฮโซผมจริงๆแล้วก็มาที่ห้องที่2ครับเห็นแปลกๆเฮโซอยู่ห้องแรกได้ไงผมสลับห้องกันนั่นเองเพราะว่าห้องล่างเนี่ยเราไม่สามารถเอาเฮโซไปเล่นได้แล้วครับเพราะว่ามันเป็นบอสที่มีโล่หินนะผมก็เลยต้องทำการเปลี่ยนทีมแต่ก็ยังคงใช้ทีมเดิมจากห้องล่างเมื่อกี้ครับซึ่งเปิดมาห้อง2 wave แรกเราจะเจอกับฮิดิชูขี้กาก2ตัวครับพอผ่านมันไปได้เราก็จะเจอทางด้านของลูนกากตัวใหญ่2ตัวเหมือนกันครับซึ่งเอาจริงไอฮิดิชู2ตัวก่อนหน้านี้นี่คือใส่มาเพื่อถ่วงเวลาล้วนๆครับแล้วไอ้เจ้าลูนกาก2ตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมันมากครับรอจังหวะที่มันตีเราพร้อมกันเมื่อไหร่จังหวะนั้นแหละคือการแพ็คของมันครับถ้าเกิดว่าเราตีมันตอนที่มันตีเราพร้อมกันเนี่ยเราก็จะตีมันโดนพร้อมกันถึง2ตัวเลยครับแบบนี้ฮะเห็นไหมเซียงหลิงผมปั่นทีเดียวแบบขึ้นเลขขึ้นรัวๆก็ไม่มีอะไรครับไอ้2ตัวนี้แถมอนูธาตุเราก็ใช้แบบฟรีๆด้วยเพราะว่ามันแจกเยอะผ่านมันไปแบบง่ายๆครับไม่มีอะไรมากสำหรับห้องบนแล้วก็เดินทางมาถึงห้องล่างครับห้องล่างที่ผมมีการเปลี่ยนทีมเอาทีมไมบูมลงมาที่ห้องล่างแล้วก็ใส่โนเอลมาเพื่อทำลายโล่มันโดยเฉพาะและจังหวะนี้กด ulti ไปแล้วโดดตีไปหนึ่งทีอย่าลืมนะครับบอสตัวนี้กระโดดตีได้สำหรับคนที่ไม่รู้โดดตีเพื่อทำลายโล่มันให้รวดเร็วและพอโล่มันแตกปุ๊บจังหวะนี้ผมกดนายน้อยขึ้นมากด skill ธาตุกด skill ulti แล้วกดลูมีขึ้นมาวาง ulti อีกทีแล้วกดชิโนบุออกมาเพื่อสร้าง Hyper Bloom กระซวกตุดมันแบบรุนแรงแล้วก็กลับมาที่โนเอลสักนิดนึงแก้เขินแล้วเอาลูมีนโดดขึ้นไปตีแก้เขินเพื่อรอกด skill E ทำปลุกเราบีบอัดแพร่กระจายแล้วก็กระโดดขึ้นไปตีต่อเพื่อทำให้มอนมึนงงแล้วก็หาตัวเราไม่เจอแล้วจังหวะนี้มันเรียกโล่มาใหม่แล้วก็เอาโนเอลออกมาตีโล่มันเหมือนเดิมครับยิ่งใช้ตัวดาบใหญ่ยิ่งสามารถทำลายโล่มันได้ไวครับหรือถ้าเกิดว่าไม่มีดาบใหญ่จริงๆใช้ดาบเล็กกระโดดรัวๆได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ไวเท่าดาบใหญ่นะแล้วก็พอมันโล่หายปุ๊บแล้วก็วางปลุกราวบีบอัดแพร่กระจายอีกรอบหนึ่งเปิดนายน้อยขึ้นมาแล้วก็เสก Hyper Bloom จากชิโนบุขึ้นมากระซวกตูดมันเหมือนเดิมแล้วก็เอาชิโนบุออกมา heal สักนิดหนึ่งเดี๋ยวตุยนะครับแล้วก็วนไปนะครับปลุกเราบีบอัดแพร่กระจายกันต่อทำแบบนี้วนไปซ้ำๆนะครับจนมันตุยไปเองเดี๋ยวตัวมันก็พุนด้วย Hyper Bloom ที่กระซวกตูดมันไปเองครับพอมันเรียกโลขึ้นมาก็เอาตัวดาบใหญ่ขึ้นมาโดดตีต่อแล้วอย่าลืมหลบท่านี้ด้วยนะท่านี้ของมันนี่คือแรงมากๆครับโดน 2-3 ทีหายนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับพอมันโล่หายแล้วก็ทำการเซตอันตุง ulti ทำ damage มันแบบชุดหนักจัดหนักจัดเต็มไปทำมันซ้ำๆทำมันซ้อนซ้ำซ้ำซ้อนครับแบบเดียวกับใจ หัวใจ เจ็บช้ำเมื่อรักมันซ้อนมันซ้ำกับใครคนใหม่ ของเธอ โอ้ยมันยังไม่จบอีกโอ้โหโคตรนานเลยจังหวะนี้โอ้โหโดดตีไปไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วครับก็วน ulti กันต่อไปเรื่อยๆบอกตรงผมวนอยู่กับไอ้ loop บอสตัวนี้โคตรนานแล้วก็เอาโนเอลขึ้นมาตีอีกรอบผมหวังว่ารอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะมันต้องเป็นรอบสุดท้ายแหละลูกพี่ขอร้องเถอะตีมาในวันนี้โดดตีไปอีกทีโดดตีไปอีกทีแล้วกดเรียกชิโนบุออกมาทำให้บูมกระซวกตูดมันไปแล้วเอานายน้อยออกมาตีหนึ่งทีเอาลูมีนออกมาปลุกร้าวบีบอัดแพร่ขยายไปแล้วโอ้โหโดนไปจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับเราเลือดเยอะเราถึกเรามีดาบข้างตัวนายน้อยเลยทำให้ไม่โดน damage เยอะและเหลือ18วิสุดท้ายแล้วเหมือนบอสจะเรียกโล่แล้วยังไงแล้วจะจบหรือยังจะจบได้หรือไม่และเรียบร้อยครับจบไปแล้วโอ้โหโคตรเหนื่อยครับห้องนี้บอกเลยว่าทุบจนท้อแล้วก็มาต่อกันที่ห้องสุดท้ายห้องแรกครับผมเราจะเจอกับทางด้านของรูนไก่2ตัวเปิดมาถึงเบนเน็ตผม ulti ยังไม่เต็มทีแต่ไม่เป็นไรครับกดฟารุซานมาและฟาโวเด้งแบบนี้ชื่นใจแล้วกด ulti เบนเน็ต1ทีกด E 1ทีกดเอาทางด้านของเซียงหลิงกด ulti แล้วกดเรียกโกบ้าโยเก้ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้เอาเฮโซขึ้นมาเก็บ stack แล้วกดยังแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีจังหวะนี้160,000แต่ว่าเสียดายโดนมันแค่ตัวเดียวแล้วกด ulti ขึ้นไปอีก 97,000แล้วก็กดโกบ้าโยเก้ขึ้นมาเพื่อเรียกขวัญกำลังใจแล้วกดยิงไปแต่วันนี้ยิงว่าวด้วยไม่โดนแล้วมันลงมานอนเหมือนกันแบบนี้โอเคครับจังหวะดีแล้วเอาชารุซานออกมา ulti หนึ่งทีอันเบนเน็ต ulti ต่อแล้วกด E แล้วก็กดเฮโซ ulti ไปหนึ่งทีไม่ติดคีหนึ่งตัวนั้นตีไปอีก160,000ครับผมไอตัวนั้นจุกไปแล้วไอตัวนั้นแบบว่าจุกไม่ไหวแล้วจังหวะนี้แล้วก็เอาทางด้านของเสียงหนิงขึ้นมา ulti ต่อครับแล้วเอาฟารุซานออกมากด E เพื่อเอาอนุท่าต่อแล้วก็จังหวะนี้ยังไงเอาฟารุซานขึ้นมาเก็บอีกทีแล้วเฮโซจะกด ulti แต่ยังครับผมยังไว้รอ ulti เบนเน็ตก่อนหนึ่งทีแล้วก็เตะไปหนึ่งทีหายไปเลยจบไปกับห้องบนไม่มีอะไรเยอะสลับห้องนี้ผมก็ใช้ทีมเดินครับโนเอล Hyper Bloom เปิดมาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกด ulti โนเอลขึ้นมาฟาดกับบอสครับ1-1ไปเลยซึ่งวิธีการทำลายโลกได้เร็วที่สุดก็คือเอาโนเอลตี1 2 3แล้วก็ dash 1ทีครับเพื่อที่จะแบบว่า cancel ท่าสุดท้ายเพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยมันนานนะครับสำหรับไอ้บอสตัวนี้พอโล่มันใกล้ๆหมดแล้วเราก็เรียกออกมาเซตแบบที่ผมทำก็ได้นะเพื่อที่จะยื้อ skill เราให้ได้ใช้นานที่สุดในจังหวะที่มันล้มนะครับพอมันล้มก็ถึงคิวของเราแล้วครับทำ Hyper Bloom กระซวกตูดมันเหมือนเดิมแล้วก็เล็งจังหวะดีๆเพื่อที่จะทำปลุกร้าวบีบอัดแพร่ขยายก็ถ้าเกิดว่าเราได้ปลุกเร้าบีบอัดขยายในตอนที่มันล้มก็จะได้ damage แรงขึ้นด้วยนะเพราะว่ามันลดเกราะแล้วพอมันลุกขึ้นมามันก็จะเรียกโล่ขึ้นมาเหมือนเดิมครับจังหวะนี้แล้วก็เอาโนเอลออกมากด ulti ฟาดมันเหมือนเดิมโนเอลกด ulti มีประโยชน์อะไรมีประโยชน์ตอนที่มันวิ่งหนีเราไงนะครับผมเราสามารถเอาดาบยาวๆของโนเอลฟาดมันต่อได้แล้วก็เหมือนเดิมครับเราก็ set ulti ในจังหวะที่มันล้มแล้วก็ทำ Hyper Bloom กระซวกมันไปเหมือนเดิมครับทำอะไรไม่ได้เยอะเหมือนกับไอ้บอสตัวเมื่อกี้เลยวน loop ไปนะครับหลักสำคัญคือ ulti ลูมีน ulti นายน้อยต้องมีใช้ตลอดทุกครั้งที่มันล้มครับไม่นั้นเราหนังชีวิตแน่นอนเพราะว่ามันมีแค่จังหวะนิดเดียวจริงๆที่เราจะได้ตีเอาละพอมันขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาโนเอลฟาดมันต่อครับหลบอะไรไม่ต้องสนใจก็ได้ครับโนเอลเราถึกอยู่แล้วมีทั้งโล่มีทั้งฮิวนะครับผมก็เรียบร้อยไป รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้กับการที่มันล้มแล้วเราก็ปลุกราวบีบอัดเพ่ขยายกันต่ออีกแล้วนะครับจังหวะนี้เอานายน้อยขึ้นมาทำให้บูมกระซวกตูดเหมือนกันไปมีจังหวะเอาโนเอลมาสลับหนึ่งทีเพื่อแก้เบื่อนะครับแล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ใกล้ตุยแล้วเราเหลือเวลาอีกตั้ง49วิเพราะฉะนั้นเราก็ชิวไปและรอบสุดท้ายหรือเปล่าครับรอบนี้ยังไงครับแล้วเหมือนว่ามันจะใช้ท่านี้แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราหลบได้ฮะแล้วก็เอาโนเอลฟาดขึ้นมาจังหวะนี้เราจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ทันครับเราเอาชิโนบุขึ้นมาก่อนเพื่อทำปลุกราวบีบอัดแพร่ขยายไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับจังหวะนี้รอบสุดท้ายหรือเปล่าครับเอาโนเอลออกมาเพื่อความเท่แล้วเอานูมีนออกมาเพื่อรอปลุกราวบีบอัดแพร่ขยายไปอีก 19,000 จังหวะนี้แล้วก็เอานายน้อยขึ้นมาตีและยังไม่หมดยังไม่จบโอ้โหจังหวะนี้ผมกด ulti ชิโนบุสุดท้ายแล้วมันเรียกเสาขึ้นมาไอ้เจ้าเสานี้ถ้าเกิดว่าเราตีมันแตกมันจะช่วยทำให้เราทำลายโล่มันแตกได้ไวขึ้นครับทำให้มันนอนไวนั่นเองแล้วจังหวะสุดท้ายเราก็ปิดด้วยการกด ulti ลูมีนขึ้นมาปลุกราวบีบอัดแพร่ขยายกันอีกรอบนึงแล้วเอานายน้อยทำให้บูมกระซวกตูดมันลงไปนอนครับเรียบร้อยจบแล้วกับ Abyss รอบนี้กูเหนื่อยจริงๆ เอาจริง Abyss รอบนี้ถ้าคุณมีนาเวียคุณมีปู่หรือว่ามีตัวหินเยอะๆก็คือชิลมากๆครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัว5ดาวไม่ต้องใช้ตัว4ดาวล้วนมาหนังชีวิตแบบผมแต่สำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมก็เอาทำให้ดูแล้วว่าโนเอลตัวเดียวนี่แหละสามารถทำลายโล่ไอ้บอส2ห้องล่างได้ส่วนห้องแรกวิธีแพ็คนะครับก็ตามนั้นเลยที่ผมบอกไปบวกกับ คุณจะต้องมี damage นิดนึงสำหรับรอบนี้เนี่ยผมยกให้ห้องแรกเนี่ยยากสุดครับเพราะว่าตัวมอนเนี่ยมันมีหลาย wave ห้องบน2 wave ห้องล่างอีก3 wave นะครับเพราะฉะนั้นห้องแรกยากสุดครับส่วนที่เหลือก็ชิวๆไปถ้าไม่มีตัวทำลายโล่เอาโนเอลหรือตัวดาบใหญ่ตัวอื่นไปได้ถ้าเป็นโนเอลเนี่ยจะง่ายหน่อยเพราะว่าธาตุหินตรงแล้วก็ถ้าทำ ulti บนได้นี่คือชิวเลยหรือถ้าเกิดว่าจะชิวกว่านั้นก็คือมีปู่กับนาเวียเนี่ยคือแบบโคตรชิวสำหรับรอบนี้ครับ Abyss 5.1 ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันครับแล้วก็ก่อนจะไปผมก็ขอฝาก UG Phone UG Phone แอปพลิเคชัน cloud ที่จะช่วยทำให้คุณสามารถเล่นเกมได้พร้อมกันหลากหลายเกมไม่กินพื้นที่ในเครื่องไม่ต้องโหลดเกมไว้ในเครื่องช่วยฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงแม้ว่าเราจะปิดเครื่องไปแล้วก็ตามเล่นได้หลายจอเปิดเกมได้พร้อมกันประหยัดเวลาประหยัดพื้นที่ราคาย่อมเยาและไม่ต้องรอคิวเข้าเซิร์ฟเอาไปเลยยูราใช้ UG Phone เล่น Genshin ซะหอโคตรเจ๋งเลยสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการกดไลค์เป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีแถมได้ผลดีมากๆหรือถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียง 20 บาทมูจิน่าซุกซนใจดีจังหรือถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนมากกว่านั้นก็ยังตามราคาอื่นกันได้และก็ขอขอบคุณมูจิน่าทุกท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาตั้งแต่ระดับสูงสุดมูจิน่าดูไบระดับเสียมาเองเลยครับพี่มูจิน่าเจ้าสัวและมูจิน่าเป่าตุงขอบคุณมากๆเลยครับและมูจิน่ามูทู่กับมูจิน่าซุกซนใจดีมากๆเหมือนกันขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นมูจิน่าระดับไหนผมขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณที่กดไลค์หรือจะเป็นคุณที่คอมเมนต์คุยเล่นกับเราทุกอย่างทุกการกระทำเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำช่องต่อไปเป็นอย่างดีขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับคลิปนี้ผมARMDUNขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ